อ่าเผอิญนึกขึ้นได้นะครับว่า มีกางเกงยีนที่ไม่ได้ใช้ก็เลย จะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวดูว่าเป็นผมกำลังจะทำอะไรเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นไอเดียกันเป็น จะเอาเศษผ้าเนี่ยมาทำเป็น เป็นแบบร่างหุ้ม เอ่อหุ้มหนังบนพวงมาลัยที่มันชำรุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นสภาพพวงมาลัยที่ มันชำรุดแล้วนะครับ เนี่ยให้ดูให้เพื่อนๆดู นะ มันชำรุดแล้ว มันมีรอยถลอกนะครับ ถ้าไปซื้อก็น่าจะได้ครับ ไม่อยากทำเหมือนกับผมก็ได้ผมคิดว่าเป็น โปรเจกต์คร่าวๆลองมาทำดู จะเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเอา เห็นว่ากางเกงยีนตัวนี้มันปะเยอะแล้วนะครับมันขาดเยอะ นะผมก็เอาข้างหนึ่งไปทำเป็นถุงใส่ อุปกรณ์กีฬาไปแล้วแต่นี่เหลืออีกข้างหนึ่งไม่รู้ทำอะไรก็เลยว่ากำลังจะต่อแล้วก็จะทำเป็นดราฟเป็นแบบร่างก่อนนะครับแบบร่างเพื่อที่จะหา หาหนังมามาทำต่อนะครับเดี๋ยวติดตามดูครับว่าเป็นยังไงต่อ นะตัดเอาขอบที่มันไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ มัน มันทำให้เราได้ขนาดไม่ใกล้เคียงก็เลยต้องตัด เอาที่ไม่ได้ใช้ออก ต้องการเอาผ้ามาเป็นแบบร่างเท่านั้นแหละนะครับ เพราะผ้านี่มันเป็นอะไรที่ให้ตัวได้ดีที่สุดแล้ว กางเกงยีนด้วยนะเป็นผ้ายีน ยีนก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรมากนะครับเป็นยีนที่ใช้ ใส่ทำงานทั่วๆไปเนี่ยตัวถูกๆนะใส่จนแบบ ใส่จนแบบมันผุแล้วมัน มันไม่รู้จะป่ายังไงแล้วนะผมปะไปแผลนึงก็ แผลหนึ่งนี่อย่างน้อยเดี๋ยวนี้มีสิบ สิบยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วนะ บางตัวนี่ปะทีประมาณ เป็นสิบสิบแผลแล้วนะ เป็นสิบแผลนี่ก็ถ้าคิดเป็นมูลค่าแผลที่ปะนี่ มีประมาณร้อยถึงสามร้อยบาทแล้วนะ <laughs> นะครับก็เลยว่ามันทรุดโทรมมากแล้วเอามาใช้ดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมต้องการระยะประมาณนี้ นะผมตัดคร่าวๆนะ ตัดกะกะเอาสายตาหมดเลยนะ อันนี้มันติดตะเข็บ เอาตะเข็บออกให้หมด นะครับตะเข็บผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้กะโชว์ลายตะเข็บผมต้องเย็บขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวก็ขั้นตอนเย็บเนี่ยแหละ นะก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ก็ทำให้ดูเป็นไอเดียนะใครมีฝีมืองานเย็บ เก่งอยู่แล้วก็ได้เปรียบหน่อยนะครับ อันนี้เราจะตัดออกเหมือนกัน ก็คือสรุปเราเอาผ้ามันมาใช้เป็นแบบ เป็นตัวร่างแบบ ก็ เอาเวลาว่างมาทำครับ นะเป็นงานที่ไม่ได้คิดเป็นมูลค่าอะไรมากแต่ เป็นเหมือนกับการสร้างทักษะฝีมือ ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ นะดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก็อาจจะเกิดเป็นอาชีพในในระยะยาวของคุณก็ได้นะ เนี่ยตอนนี้เอาขึ้นมาท่าบนนี้นะครับ เห็นไหมมีรอยปากกาไหมผมทำท่าไว้เพราะผมกะว่าจะ เอาไปเย็บขอบมันก่อนนะครับไปเย็บขอบแล้วก็ทำคล้ายๆที่เขาทำสำเร็จรูปอะครับ นะอย่าไปดูว่าเย็บขอบทำขอบก่อนแล้วก็ จะค่อยมารัดรูปอีกทีแล้วก็ตัด จะไล่เส้นนี้ตัดไปทั้งทั้งขอบมาเลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เรากะว่าเดี๋ยว ตรงรอยที่มันเป็นช่องว่างรอยเว้าตรงนี้นะครับ จะเอา จะร่างแบบให้มันเข้ารูปนะครับเข้ารูปที่เป็นทรงโค้ง นะทรงโค้งตามรอยตามรูป ของพวงมาลัยนะครับดูยังไงแล้วก็ ส่วนตรงปลายผ้านะ ตรงปลายผ้าเดี๋ยวจะต่อมัน นะต่อมันอีกชิ้นหนึ่งลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาด้านล่างตรงนี้นะ ย่อได้ไหม นะลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเนี่ยต่อมันถึงถึงตรงตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้ทั้งขาของขากางเกงนะผมเป็นคนสูง อ่าร้อยหกสิบเจ็ดนะไม่สูงมาก <laughs> เกตตี้อะไรล่ะนะ ก็เป็นขาชิ้นหนึ่งเลยนะครับเราจะต่อจากตรงนี้ลงมาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวดูต่อว่าทำไงต่อนะครับ อันนี้เป็นแบบคร่าวๆที่ผมร่างนะครับผมร่าง แกะตัดตัดตามรูปเชฟมันก็เข้าใจว่าน่าจะได้ได้นะน่าจะใช้ได้เพราะว่า ผ้ามันให้ตัวเยอะกว่าหนังเยอะแยะเลยนะครับก็จะพยายามแบบ ลองทำดูนะครับ อันนี้วัดออกมาแล้วแล้วก็ทาบเส้นเขียนเส้นใหม่นะครับ ก็คิดว่าเป็นชิ้นที่มันต้องตัดออกเยอะนะต้องตัดออกมาเพราะว่าแล้วก็มาเย็บขอบทั้งสองด้านทั้งด้านนี้ก็ด้านนี้นะครับ เพื่อจะไว้ไว้ดึงมันรัดตัดให้มันแน่นให้มันตึงให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการตัดตรงนี้ออกไปก่อน นะก็ เพลินก็อุปกรณ์ตั้งขาอะไรอาจจะยังไม่ค่อยสะดวกอะไรมากนะครับเพื่อนๆ พยายามจะถ่ายให้ให้ดูขั้นตอนการทำดู คือไปเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่า เป็นอะไรที่อยากลองทำดู อะไรที่เราทำเองเราจะมีความภาคภูมิใจ อาจจะออกมาไม่สวยหรอก เพราะว่ามันเป็นชิ้นแรกนะครับ แต่ถ้าเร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 ิ่มมี ทักษะมากขึ้น แล้วก็มีไอเดียดีขึ้น ฝีมือดีขึ้น มันก็อาจจะเกิดเป็นรายได้ของเราก็ได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นคันแรกที่ใช้ผ้ายีนในการหุ้มพวงมาลัย ให้ดูแล้วกัน ใช้ผ้าหุ้มพวงมาลัยโดยฝีมือ ของเราเองนะ อย่างที่บอกใครมีเครื่องจักรใครมี เอ่อ เครื่องเย็บผ้าหรือว่ามีฝีมือ ประดิษฐ์ประดอยในการเย็บก็จะได้เปรียบนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่เคยก็อันนี้ผมก็ไม่เคย ผมฝีมือการเย็บปักถักร้อยก็ไม่ได้เก่งนะครับ ลองทำดูนะ ทุกอย่างมี เริ่มต้นได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมา พับขอบแล้วก็ พับขอบแล้วก็เย็บมันให้มันมีความแข็งแรงของผ้าขึ้นมานิดนึงนะครับ ทั้งสองด้าน ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่ทำมาร์กเอาไว้ ที่จะเว้า อันนี้เดี๋ยวขอเป็น หลังจาก อาจจะต้อง เดี๋ยวจะตัดยังไง อาจจะต้องเว้า เออ เว้ายังไง ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันก่อน โอเค อันนี้ออกแล้วตรงนี้อาจจะต้องตัดนะครับ แล้วก็พับขอบเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้อาจจะ ทำเชฟหลบมันนิดนึงนะครับ หลบหลบเพื่อที่จะให้มันสามารถเย็บม้วนเข้าเป็นโลได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะ พอเว้าแล้วมันก็จะทำแค่ขอบอย่างเดียวนะครับ จริงๆด้านล่างจะต้องคล้ายๆกันนะ ข้างล่างน่าจะเป็นรูปทรงเดียวกันเหมือนกัน ก็จะตัดให้มันเป็นทรงเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะดึงรัดรูปเข้ามาหากันนะ ประมาณนี้เป็นไอเดียประมาณหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้ก็ทำใหม่ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดดู เดี๋ยวเราลองตัดดูนะครับ คร่าวๆนะครับ นะ ตัดตามเชฟมันเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้มันเป็นส่วนที่เว้าเข้าไปใน แล้วอาจจะต้องตัดเผื่อทำขอบมันนิดหนึ่งนะครับ พับขอบมัน ตัดเผื่อพับขอบ อันนี้ผมลืมพับนะเนี่ย นะ ลืมพับไปแล้ว อันหนึ่งไม่เป็นไร ลองดูแล้วกันนะครับ เป็น เป็นการทดลองนะ ตัดเอากันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้เราทำเว้า เดี๋ยวเราพับตรงนี้ใช่ไหม ผ้ามันยืดหยุ่นได้ครับ เป็นแค่ อ่า ล่างเลยนะครับ ล่างแบบล่าง คร่าวๆไปก่อนนะ แล้วก็ ตรงนี้เราหักไปแล้วใช่ไหม เราก็อาจจะต้องมา อ่าตัดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตัดตรงนี้ยาวก่อนนะครับ เอาตัดไปแล้วนี่นะ โอเค นี่ครับ คร่าวๆนะ ตรงนี้อาจจะต้องหลบนิดนึงนะครับ นี่ไม่เยอะนะเผื่อไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วตรงนี้อาจจะเป็นติ่งที่ไม่สวยงาม ก็อาจจะทำ ตัดสลับกัน มันเป็น curve นะ ตรงนี้เป็น curve ของหัวคอพวงมาลัยไอ้ของด้านก้านพวงมาลัย ตัดออกไปนะครับ นะก็สนุกดีนะ เป็นอะไรที่ใช้สมองดีนะ <laughs> มีงานที่ใช้ไอเดียเหมือนกันนะ แล้วก็ตัดไป นะคร่าวๆประมาณนี้เพื่อน อ่า นะครับ ชิ้นโดนข้างล่างเดี๋ยว เอาข้างล่างโดนข้างบนเดี๋ยวไม่โดนข้างล่างอ่ะเอาไป เดี๋ยวจะรู้ครับออกมาสวยไม่สวย กล้องก็เหมือนกันนะผมก็ถ่ายเองนะ โอเค นะเราก็ลอยได้นะครับ ลอยได้แล้วก็มัดปุ่มปลายไว้หน่อยนึงนะครับให้ประมาณยาวพอพอใช้พอถ้าถ้า <coughs> ถ้าเราดึงได้ยาวมากมันก็จะ ในการ ทำอะไรมันก็จะลำบากนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะพับขอบเงี้ยนะครับแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกเย็บหรือเนาเนี่ย <laughs> ประมาณเนี้ยนะครับเผื่อขอบผมเผื่อไว้ประมาณเนี้ยผมเผื่อไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทั้งสองด้านนะครับ นะ คือถ้าเป็นการเดินเครื่องจักรก็จะสวยงามหน่อยนะแต่อันเนี้ยเราไม่มีปกติผมเห็นช่างเขาจะใช้วิธีการเดินแบบ ใช้ใช้มีเส้นล่างตีแต่ตีให้มันตรงนะแล้วก็แล้วก็เย็บนะแต่เนี้ยผมเอามือสดๆเลยนะ นะผมมีสดๆผมไม่มีตัวอะไรตีให้นะผม อย่างที่บอกเป็นการทำแบบ การอะไร prototype เขาเรียกภาษาภาษายานยนต์เขาเรียก prototype นะครับ เราก็จะเย็บขึ้นเย็บลงเงี้ยนะครับ เอาตามฝีมือเราแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่มีเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือในการตีเส้นของ ไอ้อะไรมันต้องไปซื้อตัวตีตีเส้นมาด้วยนะ จะมีตัวตัวเป็นกับเป็นเทียนอะ ไว้ตีเส้นนะครับ อันนี้เราก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะดูวิธีการก็ นะผู้ชายก็ทำได้นะ อันนี้ผมก็ใช้กะเอานะ แต่เงี้ยมันทำใช้เวลานานตรงนี้แหละแต่ถ้าเป็นเครื่องจักรก็เครื่องจักรก็แป๊บเดียวนะครับ อ่าอย่างนี้ไปไปเรื่อยๆนะครับ นะถึงว่ามันเราจะมาสวยไหมเนี่ย อันนี้เรากรรไกรตัดนะ นะครับ อ่าโอเคนะ เนี่ยถึงบอกได้ยาวมากก็ไม่ดีนะผมเลือกได้ได้ที่เป็นสี สีออกจะเด่นหน่อยนะจะได้เห็นชัดๆนะครับ นะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ผมจะเอาตามันใหญ่หน่อยแล้วกันนะ จะได้เร็วนิดนึง สายตาตอนนี้ผมก็ยี่ห้าสิบแล้วนะผมก็ไม่ได้สายตาดีนะตอนที่ทำนี่ก็ใส่แว่นนะ <laughs> นะครับอ่าโอเคเนี่ย ก็พอประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหมประมาณนี้ดูฝีมือพอได้เนาะเดี๋ยวจะเย็บไปเรื่อยๆนะแต่ขออนุญาตตัดกล้องไปก่อนนะเดี๋ยวใกล้ๆแล้วจะถ่ายอีกทีนะครับ อ่าครับก็มาอัปเดตกันนะครับ นะมาอัปเดตกันว่าเย็บไปยังไงก็ เนาไปก่อนแล้วก็ไล่เย็บตามที่ตามแบบที่ตัดไว้นะครับ อันนี้ จะเห็นว่า <laughs> รอยฝีเข็มนี่มันตะปุ่มตะป่ำนะเพราะว่า ไม่ได้เป็นฝีมือไม่ได้เป็นงาน เก่งโดยตรงนะก็พยายามทำเป็นต้นแบบขึ้นมาใครที่มีฝีมือในการอันนี้ผมขาดอีกนิดนึงนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมขาดอีกนิดนึงเดี๋ยวตรงนี้ก็จะจบแล้วแล้วก็พับขอบก็จะเสร็จแล้ว นะแล้วก็จะเอาขึ้นไปทดลองบนรถดู นะเมื่อกี้อย่างที่บอกคือใครที่มีฝีไม้ลายมือ ในการเย็บปักถักร้อยอยู่แล้วก็จะได้เปรียบหน่อยนะก็จะออกเส้นสวยหน่อยแต่นี้ก็ ทุลักทุเลนิดนึงแต่เอาความแข็งแรงแล้วเป็นโปรโตไทป์นะ นะอาจจะจะเอาแบบเย็บไปทาบบนหนังอีกทีก็ได้นะครับ แต่ผมเห็นว่าผ้ามันเย็บง่ายก็เลยเอามาใช้ ลองทำดูก่อนเป็นต้นแบบนะครับส่วนใครจะใช้หนังก็อาจจะต้องเลือกหนังที่นุ่มนิดนึงแล้วก็ยืดหยุ่นนิดนึงนะครับ ผมลืมถ่ายไปเลยนะครับเพิ่นอุ้มไปสักพักแล้วก็ลืมไปเลยว่ายังไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆต่อนะ เนี่ยผมเดินได้ ผมเดินได้นะครับก็อาจจะไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากนะครับเนี่ย ผมเย็บเป็นตะเข็บแล้วผมก็เดินได้นะครับ เห็นไหมผมเดินได้ อันนี้ช่วงรอยต่อนะครับ นะครับช่วงเว้า เดี๋ยวมีเวลามาทำสีมันเด็กหน่อยนะครับ กำลังหาสีพ่นอยู่นะครับเนี่ยก็อาจจะ ไม่ถึงกับเรียบร้อยอะไรมากนะครับเนี่ย เห็นไหม ใช้ผ้ายีนทำนะครับใช้ผ้ายีนทำ ใกล้เสร็จแล้วเนี่ยผมนึกได้ว่าผมลืมถ่ายวิดีโออัปเดตให้เพื่อนๆ ตรงนี้ผมเว้าก็อาจจะไม่สวยหน่อย เว้าแบบ อันนี้มันไม่เรียบร้อยนะแต่ว่าทำมาแล้วก็อย่างที่บอกคือเป็นการทดลองทำนะ ใช้ผ้ายีนทำนะครับ นะโดยกว้างๆก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าดูไกลๆก็เท่อีกแบบนะครับเป็นใช้ผ้ายีนนะครับแต่ถ้ามันสำเร็จรูปรัดรูปแล้วก็ เข้าที่ก็จะนะ ตอนแรกๆมันเป็นขี้เกื้อนอยู่นะเราก็หุ้มมันนะ แล้วยืดหยุ่นได้นะครับแต่ก็กระชับมืออยู่นะครับเพราะมันบาง โอเคเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูนิดนึง อ่าอันนี้อาจจะมีได้อาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับมันเย็บง่ายแต่ว่า มันอาจจะไม่ทนเท่าไหร่นะครับ เปิดไฟช่วยหน่อยได้ไหม อ่า นะครับเนี่ยผมใช้มือถ่ายไปแล้วก็ คือได้มันจะทนได้มันเย็บง่ายมัน ได้มันนิ่มได้มันผ้ากับได้มันเย็บง่ายอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าใช้เป็นนานๆมันจะทนขนาดไหนแต่ว่าอย่างที่บอกคือเป็นตัวทดลอง เพื่อนๆก็อาจจะถอดแบบจากตัวนี้ไปทำตัดเป็นหนังแล้วก็ใช้เอ็นใช้อะไรได้เลยนะ นะเนี่ยตรงนี้มันเข้ามุมนะครับก็อาจจะ เนี่ยมันจะถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมผมก็จะง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมเย็บตะเข็บ แค่เย็บริมมัน <laughs> ฝีมือ ทำเองหมดนะอันนี้ไม่ได้แบบที่ไม่ได้ถ่ายเพราะมันไม่สะดวกผมไม่มีกล้องแบบ ผมไม่มีกล้องแบบใส่ที่หัว ผมก็เลย ตั้งกล้องแล้วลำบากด้วยนะก็เลยทำให้ดู มือนึงก็ถ่ายไปอีกมือนึงก็ เย็บไปให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยก็ ร้อยไป นะ แล้วก็ เลือกที่จะรัดตรงไหนเลยก็ได้นะครับ นะเลือกจิ้มเลย เลือกจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ดึงสายรัดให้ตึง นะครับ สายมันเป็นด้ายนะครับ ข้อดีมันคือมันทำง่าย นะเดี๋ยวสักใกล้เสร็จจะถ่ายให้ที อ่าตรงนี้นะครับก็ขายนิดนึง อย่าเย็บตรงนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะนะก็เอาเหนียวหน่อยนะก็จะเย็บ เอาด้ายใส่เป็นเอ็นก็ได้ครับ เย็บมันอีกรอบนึงนี่คือคือรัดรัด เอาด้ายรัดให้มันเป็นเข้ารูปนะครับตรงนี้ก็อาจจะยังไม่เป็นผลงานที่สวย ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวกับ การเย็บปักถักร้อยถ้าใครมีฝีมือฝีไม้ลายมืออยู่แล้วก็จะดูดีกว่านี้นะ อันนี้ที่ผมมันอาจจะมีช่องว่างที่มันติดกันกับไม่ติดกันเพราะว่าเผื่อระยะแล้วให้มัน ได้มันดึงสามารถทำให้ผ้ามันตึงรัดกับรูปกับ ตัวพวงมาลัยนะครับนะ ตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะถ้าชอบฝากกดติดไลค์เอ่อกด ไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็มีข่าวสารหรือว่าวิธีการทำอัปเดตอะไรเกี่ยวกับในบ้านเกี่ยวในรถผมก็จะมาอัปเดตเพื่อนๆ นะลองเอาไปใช้ลองไปทำดูสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ